สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้พามาส่งรถตักกับเสี่ยคริตครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้าง มากับเจ้า N700 คันใหม่ของเขานี่แหละ ออกมารับจ้างโดยตรงครับ ใช้เองด้วย มีงานก็รับงานนอกด้วยงานในด้วย มีเคนพร้อมยกครับ พร้อมจบยกย้ายลาก วิน มีพร้อมบริการ 25 ชั่วโมง วันนี้มาส่งรถตักตัวนี้ประมาณกี่ตันครับเนี่ย 510 อะไรวะ โคมสุป่ะเนี่ย 5 ขีด อันนี้มันเป็นโคมสุไหม <laughs> โคมสุเหรอ เฮ้ย มันไม่มีโลโก้ให้ดูอะ นี่เขาว่าเป็นโคมสุ510ครับ ประมาณกี่ตันวะเนี่ย 6-7 ตันได้ไหม
8 บ้างผมว่า
ประมาณ 7-8 ตันประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ แผนกช่าง เยอะ ลงตรงนี้เลยบ่ รถเยอะติดถนนใหญ่ครับ เอา โอ้รับจบรับจบ เฮ้ย เอาดีๆนะเว้ย รับจบครับ พร้อมขับลงให้ <laughs> โอ้ โอ้ลูกน้องแปดศูนย์นี่เป็นทุกอย่างครับ ขับรถตักก็ได้ เดี๋ยวก็เสร็จจากตรงนี้ เดี๋ยวจะไปยก หัว10 ล้อที่สุรินทร์ต่อนะครับ ลงรถแล้วก็ไปต่อครับ ขึ้นไปสุรินทร์ยกหัว10 ล้อเหรอ เสร็จจากนี้ไปยกหัว10 ล้อต่อครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ ฮะ เงาดีๆด้วย ตอนนั้นขึ้นใครขับขึ้น อ๋อ เฮ้ยไอ้ก้อนดีๆนะเว้ย <laughs> มันขึ้นแน่นอนว่ะมันขับรถตักเป็นด้วยว่ะ อ๋
จากนี้ต้องขับเป็นยันผู้หญิง
อขับเป็นทุกอย่างว่ะเด็กบ้านเนี้ย เด็กบ้านนี้ขับเป็นทุกอย่างครับ นี่วันนี้ก็ท่านนายกสมาคม <laughs> ก็มาด้วยนะท่านนายกสมาคม เก็บหางครับ แค่นี้ครับ แล้วไปต่อครับ ไปทางสุรินทร์ เอวอ่อน โอ้บาสุน ไปต่อที่สุรินทร์กันครับเจอกันที่สุรินทร์
เอารถ
เขาว่า ผู้ว่า สมาคมท่านนายกสมาคมมาด้วยวันนี้ <laughs> มายกหัวนี่ครับ
กิโลเริ่มต้นที่กิโลละ50 บาท
ยกหัวนี้ นี่
รถยกมา
รถยกครับ
ผมยกมาคิดให้ดี
ยกหัวโปรเฟีย ตอนนี้รอคนซื้ออยู่ครับยังมาไม่ถึง แต่รถยกมาถึงก่อน หัวก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวดูภายในหน่อย ประตูก็ยังสวยอยู่ครับ ภายในก็ครบดีนะครับสมบูรณ์ดีมากภายในสวยอยู่ครับ นี่มีแต่ฝุ่นครับ ล้างหน่อยแจ๋วเลย ภายในครบนะครับแต่ว่าหัวนี้เขาซื้อแล้วนะเรามีหน้าที่มายกครับ ก็เดี๋ยวรอเขามาถอดก่อนไม่น่าจะเสร็จง่ายหรอก ลาบไป เมิ่งบัด ดูแผงตู้นะ เอา
ทำไมเอาผิดดิวาโน ดะลูกได้อยู่หมัว
มาครับ
มา
เตรียมยกแล้วครับ สคริตบอกวันนี้สักกิน3ข้าวฮอตนะวันนี้ <laughs> มีงานยกหัวต่อที่เมืองยกคันนี้เสร็จแล้วก็อาจจะได้ไปยกอีกหัวหนึ่งที่เมือง ลูบปากใช่เลยไหมสมเขียวเลยตัวนี้
หวานช่วยไหมจ๊ะ
<laughs> ผัดเขียวให้ไหมจ๊ะ สมเขียวเขาบอกว่าสมเขียวเลยมันนี่ เอารถตักมาลงเสร็จมาเอาหัวคันนี้แล้วก็จะไปเอาหัวอีกหัวหนึ่งโอ้ ที่จวดนะวะ
ไม่คือสิได้ขายแม่โคตรจริงเด้
ซื้อแบบนี้อีกคันหนึ่งใช่ไหม สมเขียวสมเขียวยกหัวนี้แล้วก็เห็นว่าจะไปอีกหัวหนึ่งก็ ไม่รู้จะยังไง จะได้ไปต่อหรือเปล่ารอติดตามครับครับ
มันจะยุบ
บอกครับถ้าไส้เล็กนี่ว่าเป็นยังครับครับ
เอา กระดานลัง
เฮ้ยนี่เสียเอากระดาษล่างไปให้เขาห้องนั่นเล็กจังหน่อย
ยังไม่ยุบ
เอายกนิดหน่อยพอจะได้ถอดน็อต
ยกของมาเนี่ยผมจะถอดเองถอด
ถอดเลย
ต้องเตียงมันนี่เหรอ มันมาหน้า
เลย เฮ้ยระวังระวังเอาออกแล้วค่อยๆเด้อ
เบาๆก่อนนะครับมันมีอะไรหลงเหลือ เบาๆก่อน
ท่อกองท่อยังท่ออากาศยังเลยเสีย นั่นน่ะหมดยัง
แม่นจับไอ้เล็กตัวนั้นเนี่ย เดี๋ยวประตูมันเปิดมาแล้วมันชนกับเหล็กแตก ยกเวลามันเปิดมาน่ะ
เดี๋ยว พอ ก็ ยังมีหลงเหลืออยู่ครับนิดๆหน่อยๆ
ระวังมันตีออกด้วย ระวังมันตีออก ยันไว้ ยันนวลมาไว้ด้วยถอยก่อน ไปแกถอย
เอาหลุดแล้ว
ระวังประตูนี้มันเปิด เอาขึ้นเลยครับ
เสียเบิ้งสายเบิ้งอย่างเด้อน่ะ
เรือสายแอร์บอก
อ๋อเหลือสายแอร์ครับสายแอร์มันติดกับแผงคอยร้อนตัวล่าง มันจริงๆออกคันนี้มามีงานทำตลอดเลยครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์ครบมือครับ วินก็มีเนาะ ลากพวกซากรถซากอะไรก็ลากได้ครับเนี่ย มีวินอย่างดีครับเลย ดูครับหัวนี้เขาซื้อ30,000ครับ ผมว่าน่าซื้อมากเลยนะ ซิโนโมว่าซื้อ30,000ครับ ผมว่าสวยมากเลยนะนี่ เดิมๆครับสวยๆเลยภายในครบอุปกรณ์ครบเลย คุ้มมากเลยคันนี้หัวนี่สวยนะครับหัวสวยมาก คุ้มๆอ่ะหัวนี้บอกเลย30,000คุ้มๆครับ โอ้ห่อนแต่ว่า ต้องเบาๆครับ การ รับงานยกของยกหัวยกอะไรไปไม่ต้อง ใช้ความระมัดระวังสูงครับเพราะว่าเราต้อง รับประกัน ของที่เราจะมายกด้วยว่า จะไม่เกิดการเสียหายเนาะเพราะว่าลูกค้าซื้อก็ซื้ออย่างเงี้ย ก็อยากได้หัวที่ครบๆเดิมๆแบบนี้ไปเกิด ผิดพลาดจากทางเรานี่มันก็จะเสียนะครับ อันนี้ก็ พยายามทำแบบระวังที่สุด ต้องค่อยๆเรียนรู้การใช้เครนไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าตั้งขาตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับยังจะยกหนักยกเบาเขาก็ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เรียบร้อยครับ รองยางเหลือ มัด นี่ก็มีโซ่มีสายสเตย์ก็มัดให้เรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยมันต้องมัดอยู่แล้วครับ นี่ เอ็นโอ้ใหญ่ๆนี่ครับหัวโปรเฟียสวยๆครับ เสียหนุ่มทรัพย์สกุณาจัด หนึ่งหัว อันนี้รอยบุบนี่เป็นรอยบุบตั้งแต่ ตอนที่เขาวางตัวนี้มานะครับนี่รอยบุบเก่าครับ เขาอาจจะยกมาไม่ดีก็เลยมีรอยบุบเก่า ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ